เดี๋ยวนี้เรื่องการมีตัวตนตามสัญชาตญาณ มันก็ได้ผ่านมาแล้ว นับตั้งแต่คลอดออกมาจากท้องแม่ มันก็มีตัวตนมีความรู้สึกที่เป็นตัวตน สำหรับจะกินอาหารสำหรับจะหลีกเลี่ยงอันตรายสำหรับจะทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตรอดได้ เป็นตัวเป็นตนขึ้นมาแล้ว ก็ระวังแต่ว่าอย่าให้มันเตลิดเลยไปถึงกับจะมีความเห็นแก่ตนจนเป็นความทุกข์หรือว่าจนกระทั่งไปเบียดเบียนผู้อื่น ทีนี้คำสั่งสอนในทางศาสนานั้น สอน ลึกลงไปจนถึงกับให้มองเห็นว่า ไอ้ที่เรารู้สึกว่าตนตนนั่นมันรู้สึกอยู่จริง มันรู้สึกอยู่อย่างนั้นจริง ได้มีความรู้สึกอย่างนั้นจริง และมีความรู้สึกว่าตน จริงๆด้วยเหมือนกัน แต่ขอให้ดูดีว่า มันเป็นเพียงความรู้สึกเท่านั้น ตรงนี้แหละเป็นข้อสำคัญที่ฟังยากเข้าใจยากว่าสิ่งที่เรียกว่าตัวตนนั่น มันเป็นเพียงความรู้สึกของจิต หรือตั้งต้นมาด้วยสัญชาตญาณความรู้สึกว่าตัวตนมาสั่งสมมากเข้ามากเข้า จนมีตัวตนอันแน่นแฟ้น ความรู้สึกว่าเป็นตัวตนอันแน่นแฟ้นนั่นมันเป็นเพียงความรู้สึก ขอให้เข้าใจว่ามันเป็นเพียงความรู้สึก เมื่อรู้สึกอย่างไรมันก็ จะต้องเป็นไปอย่างนั้นรู้สึกอย่างไรมันก็เป็นอย่างนั้น เดี๋ยวนี้ถ้าเรารู้สึกเป็นอย่างอื่น มันก็เป็นอย่างอื่นได้ ความสำคัญมันอยู่ที่ความรู้สึก ถ้าเราได้รับการศึกษากันเสียใหม่ จนเปลี่ยนความรู้สึกนั่นเสียได้มันก็จะมีประโยชน์ คือว่าความรู้สึกอย่างใดเป็นไปเพื่อให้เกิดความทุกข์ความหนักในทางจิตในทางวิญญาณ แล้วก็เปลี่ยนเสีย เป็นความรู้สึกในทางที่ตรงกันข้ามมันก็ไม่มีความทุกข์ ดังนั้นการศึกษาเรื่องความไม่มีตัวตนจึงได้เกิดขึ้น และนำมาสั่งสอน เรียกว่าเป็นการตรัสรู้ของพระพุทธองค์ รู้ความจริงข้อนี้คือข้อที่ว่าไอ้ตัวตนนี่เป็นเพียงความรู้สึก และทรงสั่งสอนให้ละความรู้สึกชนิดนั้นเสียเพราะเป็นทุกข์แก่ผู้นั้นและเป็นเหตุให้เบียดเบียนผู้อื่น จึงมีการประสบความสำเร็จ ในการที่เปลี่ยนความรู้สึกเสียได้ มามีความรู้ถูกต้องว่า มันมีสิ่งเหล่านั้นอยู่ตามธรรมชาติรู้สึกอยู่ได้ตามธรรมชาติรู้สึกว่าอย่างไรก็ได้โดยธรรมชาตินั่นเอง เลิกความรู้สึกว่าตัวตนเสีย จิตมันก็เปลี่ยนไปในทางอื่น คือไม่อาจจะเกิดกิเลส ไม่อาจจะมีความทนทุกข์เพราะแบกความรู้สึกว่าตัวว่าตนซึ่งเป็นของหนักนั้นไว้ นี่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ที่ไม่ซ้ำกับศาสนาใด หรือที่เป็นเหตุให้พุทธศาสนา ได้รับการยกย่องว่าไม่ซ้ำแบบใคร หรือสูงไปกว่าศาสนาใดๆก็เพราะเหตุนี้ ศาสนาที่มีอยู่ในอินเดีย ก่อนพระพุทธเจ้า ก็สอนดีมาก แต่แล้วก็มาจบอยู่แค่มีตัวตน ที่ดี ยึดมั่นกันต่อไป พระพุทธเจ้าเกิดขึ้น แต่ตรัสรู้ข้อที่ว่าไอ้ความยึดมั่นว่าตัวตนนี่เป็นความทุกข์ ต้องละเสียโดยสิ้นเชิง จึงทรงสั่งสอนไปในทางที่ทำลายความรู้สึกว่าตัวตนเสียไม่ให้เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่น จึงเกิดพระพุทธศาสนาขึ้นมา จุดหมายปลายทางของคนเรา จึงอยู่ที่ การดับเสียซึ่งความยึดมั่นว่าตัวตน ให้จิตหลุดพ้น เป็นอิสระจากการยึดมั่นว่าตัวตน นี่เราเรียกว่าหลุดพ้น วิมุตติวิโมกข์ หรือนิพพาน หลุดพ้นไปจาก ความรู้สึกว่าตัวตนซึ่งเป็นกิเลสเป็นเครื่องผูกมัดเป็นของร้อนเป็นความทุกข์นั่นแหละ นี่คน น้อยคนที่จะทนศึกษาจนเข้าใจความจริงอันละเอียดและลึกซึ้งข้อนี้ เขาจึงเอาตามความรู้สึก ของเขา คือรู้สึกว่าตัวตนมาอย่างไร ก็รู้สึกให้มันยิ่งขึ้นไป เพราะความรู้สึกว่าเป็นตัวตนนี้ของตนนี้มันเป็น เสน่ห์ อย่างยิ่งอยู่ในตัวมันเอง มันเป็นความอร่อยอร่อยอยู่ในตัวมันเอง เพราะว่ามันเป็นกิเลส ตัวมันเองนี่คือกิเลส รู้สึกว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นของตนได้อย่างอกอย่างใจของตนมันก็ รู้สึกอร่อยอร่อย รู้สึกด่าเขาได้ตีเขาก็ เป็นความอร่อยอร่อย หรือแม้แต่ตัวเองมากลัดกลุ้มอยู่นี่ คนโง่ชนิดนี้ก็รู้สึกว่าเป็นความอร่อยอร่อย ดีกว่าอยู่เฉยๆจึง กระทำอะไรหลายๆอย่าง ที่เป็นเครื่องกระตุ้นความรู้สึกว่าตัวว่าตน ให้มันรุนแรงขึ้น เช่นกินเหล้าเข้าไป ความรู้สึกว่าตัวตนมันก็แรงขึ้น มันก็อร่อยอร่อยแก่ใจ มันก็กินเหล้าจนติด หรือของส่งเสริมความรู้สึกอื่นๆก็เหมือนกันนั่นแหละ ที่คนเราได้กินและติดเป็นยาเสพติด เพราะมันกระตุ้นความรู้สึกอันอร่อยอร่อยแห่งความมีตัวกูของกู คนเกลียดวัดทั้งหลายก็บูชาสิ่งเหล่านี้อยู่เป็นปกตินิสัยดังนั้นจึงพูดกันไม่รู้เรื่อง ในเรื่องความไม่มีตัวตน อย่างน้อยเขาก็ปฏิเสธด้วยความรู้สึก ที่รู้สึกอยู่จริง ว่า ก็ฉันรู้สึกอยู่ว่ามันมีตัวตน แต่ฉันรู้สึกว่าไม่มีตัวตนอย่างไรกันเพราะฉันรู้สึกอยู่จริงๆว่ามันมีตัวตนนี่เขาแก้ตัว หรือเขาให้คำตอบเพียงเท่านี้ มันก็พูดกันไม่ได้แล้ว มันไม่มีทางจะพูดกันได้นะ เพราะว่าเขารู้สึกอยู่จริงๆว่าตัวตนที่เราบอกเขาว่าไอ้ที่รู้สึกว่าตัวตนนั่นมันเป็นเพียงความรู้สึกเท่านั้นมันไม่ใช่ตัวตนนั้นแท้จริง เขาก็ชอบความรู้สึกอย่างนั้น เขาก็ไม่ยอมละความรู้สึกเช่นนั้น มันก็ได้อยู่กันมากับความรู้สึกเช่นนั้น แล้วก็จะเข้ามาอยู่ ในวงของพุทธบริษัทผู้ไม่มีตัวตนไม่ได้เพราะเหตุนี้ ดังนั้นจึงอยู่กันไป ในลักษณะที่มีตัวตน แล้วก็เข้มข้นเข้มข้นมากขึ้นทุกที จนได้เสวยผลของความมีตัวตน คือการทนทรมานทางจิตใจในส่วนตัวเอง แล้วก็มีโอกาสเผลอไปกระทบกระทั่งบุคคลอื่นทำบุคคลอื่นให้เดือดร้อนเพราะความเห็นแก่ตน และโลกนี้ทั้งโลกก็กลายเป็นโลกของความเห็นแก่ตน มันก็เลย หมด เรียกว่าหมดดีเรียกว่าหมด หวัง ในสันติภาพ จนกว่าเมื่อไรจะมาศึกษา ธรรมะอันสูงสุดข้อที่ ไม่มีตัวตนหรือไม่เห็นแก่ตนนี่กันเสียใหม่ ทุกๆอย่างทำไปด้วยสติปัญญา ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง เราจะต้องหาอาหารกินเราจะต้องทำอะไรตามที่ควรจะทำ ก็ทำไปได้ด้วยปัญญา มันนอนหลับสนิทมันไม่วิตกกังวลมันไม่หวังมากเกินไปมันไม่ ถึงกับเห็นแก่ตัว